มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต่ามุดใต้ล้อรถเก๋งนะคะ ไม่พลาดส่องทะเบียนรถสวยค่ะ เมื่อวันที่ 29 กันยายนนะคะ ที่บ้านแม่ตำบลดงชน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ชาวบ้านฮือฮานะคะ แห่ไปดูเต่ามุดเข้าไปใต้รถเก๋งฮอนด้าสีดำ ทะเบียนรถ 1กไก่ชกเช4093 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นของนางสาวเชอปานพรหมพิลานะคะ ที่จอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง บรรดาผู้ที่มาดูต่างจดจำเลขทะเบียนรถคันดังกล่าว และช่วยกันคิดความหมาย โดยคิดว่าเต่าตัวนี้จะเป็นเต่านำความเฮงมาสู่ครอบครัวเจ้าของรถ และผู้ที่นำทะเบียนรถดังกล่าวไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ โดยนางสาวเชอปานกล่าวว่าตนเองได้จอดรถเอาไว้หน้าบ้านนะคะ ได้ยินเสียงเพื่อนที่ผ่านไปมาตะโกนถามว่า ตนเองเอาเต่ามารองล้อรถทำไม ตนเองจึงเดินออกมาดูพบเต่าตัวใหญ่กำลังมุดอยู่ใต้ท้องรถและไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ จึงได้บอกกับญาติๆให้มาช่วยกันนำเต่าตัวดังกล่าวออกมาจากใต้ท้องรถนะคะ ซึ่งเต่าตัวนี้เป็นเต่าน้ำขนาดใหญ่หนักถึง 6 กิโลกรัมค่ะ ตนคิดว่าเต่าตัวนี้คงจะคลานมาจากห้วยหนองที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ เหตุการณ์ลักษณะนี้ตนเองไม่เคยเห็นมาก่อน เชื่อว่าเต่าตัวนี้จะเป็นเต่านำความเฮงและที่มามุดอยู่ใต้ท้องรถตนเองก็เพื่อจะมาให้โชคนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากชาวบ้านนะคะ รู้ข่าวต่างพากันมาดูแล้วก็ขอลาภเป็นจำนวนมาก เนื่องจากใกล้วันก่อนที่จะประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล คาดว่าชาวบ้านจะนำหมายเลขทะเบียนรถของตนไปซื้อเลขค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวบ้านส่องทะเบียนรถเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ